阿佩松米哦，阿德阿卡扎阿佩松米哦，拉哦拉扎阿卡扎德玛。唐胖扎呀阿玛米娘忙不扎亲阿达查娘结婚结就提马波扎。提派哦那派比哦，提好那好比派那天真卡多呀哈德玛。拉那东桥派那东草阿都提帕扎德玛，哈我阿都阿卡扎。阿佩老杰，大阿佩老高大提就拉都康巴嗯，然后大阿卡玛阿卡扎。
สบายดีสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักส้มนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ คือมื้อนี้เฮาสิมาเสนอเมนู แม่นหยังก็ทอดมักว่าใส่อันดอกบอนแล้วก็บวกกับไข่เนาะมันเป็นแบบว่า สมุนไพรอาหารสมุนไพรชั้นดีของอาข่าแล้วแหละปัวพวกอันแม่นหยังก็ ขาแม่ท้องบอกหรือว่าเจ็บกระเพาะบ่เนาะสามารถปัวได้เนาะตัวนี้เนาะเป็นแบบว่าเมนูเมนูพิเศษพิเศษแหละทุกคนเนาะมีอันมะเดื่อหว้าบวกกับดอกบอนเนาะดอกบอนเหลืองๆเดี๋ยวสิไปตามหาดอกบอนก็ณตอนนี้เนาะแล้วก็ขั่วใส่ไข่สามอย่างนี่ปัวกระเพาะปัวปัวเกี่ยวกับพวกลำไส้นี่ได้นะทุกคนเนาะโอเค แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบว่าเฮาใส่มาตลอดเนาะแล้วก็เป็นอาหารพร้อมอะนะเนาะโอเคตอนนี้เฮาสิไปตามหาดอกบอนอยู่ทางเชิงพุ่นก่อน อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเช้าเนาะเฮาหาตื่นเด้อ คือต้องบอกว่าหน้าฝนแบบนี้เนาะมันจะมีตัวทากหลายเด้อทุกคนเด้อต้องระวังนิดนึง เขาจะตามหาดอกแบบนี้บ่แม่นตัวนี้เด้อ อันนี้ตัวมัน นี่เขาเห็นแล้ว เห็นดอกนึงแล้ว นี่นี่นี่เอาใบมันจะเป็นแบบนี้เหรอตะกล้องเข้ามา แบบนี้เด้อมันคือต้นบอนเนาะต้นบอนเราจะเอาตัวนี้ เห็นบ่นี่ เราจะเอาตัวนี้เด้อ นี่คือดอกดอกมัน นี่ ไปตามหาอีก ถ้าโบโบฮู้เฮ็ดกินบ่แนะนำให้กินเนาะเพราะว่ามันจะคันเนาะมันคันคอเด้ตัวนี้นะ <laughs> ตายได้เดี๋ยวกันบ่ฮู้กินเนาะ นี่อีกดอกนึงละมาพี่ มาพี่ นี่ นี่เด้อ นี่คือดอกบอนดอกบอน เอาแกะเอาแต่ตัวในมัน แล้วคือเลย เอาเอาแต่กินแต่ตัวดอกมันอันนี้ตัวนี้บ่กิน โอเค ตามหาไปเรื่อยๆ นี่อยู่เทิงสวนเฮาอันนี้ก็เป็นดินเฮานี่แหละ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่คือดอกบอนเด้อบอนจะมีหลายชนิดในป่าเนาะแต่ว่าแนะนำให้เอาตัวนี้ ตัวนี่ หน้าตาของใบมันจะเป็นเป็นประมาณนี้ นี่โอ้ ดอกบอนดอกบอน สีสันสวยงาม โอ้ พี่ก็อีกดอกหนึ่งนี่ ต้องบอกว่าสีสันสวยงามเลยพี่น้องเด้อดอกบอน โอ้นี่คือ ต้นบอนต้นบอน จะเอาได้ดอกมันตัวนี้แหละ นี่ เอาได้หลายเลยเด้อ ของแซบตัวนี้ของแซบ ไม่ยังก็มกใส่นอส้มคือธรรมดาเขามีนอส้มพร้อมเด้อ เราจะใส่นอส้มน้ำแต่ว่ามื้อนี้เขาอยู่ป่าเลยบ่มีนอส้ม อันนี้ก็ติบแล้ว เฮาว่าสิจกน้ำเนาะสิเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่นี่แหละ ตอนนี้เฮาท่ารถแมคโครอยู่ โอเคเฮ็ด น้ำบ่อไว้นี่ บ่ฮู้ว่ายังบ่ นี่คือดินเฮา โอ้น้ำบ่อเฮา บ่ได้มาเหิงละ <laughs> เบิ่งกัน นี่น้ำสะอาดสะอาดเลย น้ำบ่อ ตอนนี้เฮาบ่ได้มาเบิ่งแล้วเป็นตัวนี้หมด คือสิมีกบ แต่ เขาสิตัดด้วยว่าเป็นอ่างเก็บน้ำสองจุดเนาะห้วยนี่กับห้วยอีกแจนึงมีสองห้วยติดๆกัน กล้าว่าน้ำมันจะพอนะ ตอนแรกเขาคิดว่าสิเอาไปเอาน้ำจากน้ำห้วยใหญ่ๆมาเลย แต่ว่าค่าใช้จ่ายซื้อทอหันก็ค่อนข้างหลายนะ ไกล ก็เลยว่าเออเอาจุดนี้เลย ขุดอ่าง เก็บน้ำไว้ โอเคได้มาแล้วนี่ นี่คือดอกบอนเนาะ ดอกบอนเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็ตัวที่สองเขาที่ไปตามหาก็คือ มะเดื่อหว้าเนาะมะเดื่อหว้าที่เขากินตลอดอยู่ตอนหน้าอันบ้านสวนเขามีแล้วมีแล้วนะทุกคนมา มีมักหลายหลาย มาเลยตะกล้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่เจ้าแม่เจ้า เออ ใส่เข้าไป แล้วก็ไข่นี่เราจะใส่ตำลังตอนที่พวกนี้สุกแล้วเนาะจึงโรยใส่ที่เทิงเด้อ นี่ เอ๊ะตอนนี้แม่ก็มะเดื่อ กับอัน ดอกบอนของเราก็สุกแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือนี่เขาจะใส่ตัวนี้ ไข่ไข่ไข่เห็นปะ โอ้เอ้ยลืมลืมลืมมะเผ็ดแป๊บนึง มะเผ็ดมะเผ็ด มัก นี่ มันจะได้รสชาติแบบว่าโอ้แบบบอกบ่ถึกเลย ผู้ใดบ่เคยลองลองลองชิมได้ทุกคนมะแล้วก็นี่นะ ต่อไปก็คือตัวนี้ โอ้ ของแท้ของแท้ โอ้ โอ้เอายังตัวหนึ่งก็ตาย บ่ อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยทำที่กินนะ อยู่ภูอยู่ป่า อันนี้เราไปตักเอาตอนไปอาบน้ำนะดูน้ำนี่ นี่ตะกล้องหน่อยกำลังสีขั่วปลา นี่ โอ้ใช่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  นี่ปลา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  ปลาเขาไปจับเอาอยู่อันตอนไปอาบนะเห็นปะ นี่เกี่ยมกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย ปลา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  ทอดปลา ที่บอกไปปลาที่เราไปจับตอนไปอาบน้ำนะ เอาสวิงซ่อนเนาะตักเอาตักเอาแล้วก็ในทำนี้
Kalau ngabang aju yang ada di sama apa cuma.